วันที่ 19 ธันวาคม 2557 เวลา 9:30 น.นายสมพร ดำนุ้ย ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุดรธานีได้เปิดเผยว่า ในขณะนี้ทางสำนักงานโครงการชลประทานอุดรธานีได้ว่าจ้างเกษตรกรในพื้นที่ชลประทานที่ได้รับผลกระทบจากไม่ให้ทำนาปรัง อันเนื่องมาจากเกิดผลกระทบจากภัยแล้งทำให้ทางโครงการไม่สามารถปล่อยน้ำไปในพื้นที่การปลูกข้าวนาปรังในฤดูการผลิตปี 2557 ถึง 2558 ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการจ้างแรงงานตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ สำหรับจังหวัดอุดรธานีมีพื้นที่ในเขตชลประทานทั้งหมดประมาณ 42,000 ไร่ แต่เนื่องจากในปีนี้ได้เกิดภาวะภัยแล้งมาเร็ว ประกอบกับในปีนี้มีฝนตกน้อยกว่าทุกปี และฝนที่ตกลงมานั้นส่วนหนึ่งไม่ไหลลงอ่างเก็บน้ำเหมือนเช่นทุกปี จนทำให้จำเป็นต้องประกาศกำหนดลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปังลงเหลือประมาณ 12,000 ไร่ ดังนั้นทางรัฐบาลจึงได้กำหนดนโยบายการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่เขตชลประทานที่ได้รับผลกระทบจากการงดทำนาปรัง ซึ่งในขณะนี้ทางโครงการชลประทานอุดรธานีได้ว่าจ้างเกษตรกรในพื้นที่ดังกล่าวมาทำงานทำความสะอาดเก็บต้นหญ้าซ่อมแซมคลองส่งน้ำประมาณ 600 คนเป็นระยะเวลา 5 เดือน และได้รับค่าจ้างตามค่าแรงขั้นต่ำตามกฎหมาย โครงการดังกล่าวจะสิ้นสุดประมาณเดือนมีนาคม 2558 ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการที่ไม่ได้ทำนาปรัง นายทองไหลชัยยาอายุ 55 ปี เป็นชาวตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมืองอุดรธานีได้กล่าวว่า
จ้างเกษตรกรที่ เสียโอกาสในการทำนาปรัง มาเฮ็ดงานขุดลอกคลองตรงนี้ครับ
เขาให้ยังไงให้ค่าตอบแทนยังไงครับ
ก็คือค่าแรงขั้นต่ำล่ะครับมื้อละ345ตังค์ ของผมนี่เดี๋ยวนี้เฮ็ดไปประมาณ 22-23 มื้อครับได้ผลงานมาประมาณ เดี๋ยวนี้อยู่กิโลที่4กิโลครับคลองเส้นนี้5 โล 5 โล 500ครับ ก็เป็นการดีอย่างหนึ่งครับคือได้ช่วยเหลือเกษตรกรที่สูญเสียโอกาสในการเฮ็ดนาปรังครับ เพราะว่า เราบ่มีน้ำส่งให้ในปีนี้ น้ำเขื่อนเราก็ บ่พอ ก็มีกั้นไว้สำหรับ ประปากับจัดภูมิทัศน์นิดหน่อย ก็ไอ้ทั้งคุ้มน่ะคือสิบ่คุ้มหรอกครับแต่ว่า มันสิมีผลต่อเนื่องในการที่ ถ้าสมมุติว่ามีน้ำส่งคลองมันก็สิได้สะอาดขึ้น แล้วก็การปล่อยน้ำส่งน้ำมันก็สิได้สะดวกขึ้นนะครับ
ในส่วนปีนี้สถานการณ์ในอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดใหญ่ 2 แห่งและขนาดกลาง 13 แห่งของจังหวัดอุดรธานีที่มีน้ำเหลืออยู่เพียง 151.565 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ 54.95% จากปริมาณน้ำทั้งหมด 275.830 ล้านลูกบาศก์เมตร ทางคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำระดับจังหวัดจึงมีคำเตือนว่าจะต้องมีการใช้น้ำที่เหลืออย่างประหยัด โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงที่มีความจุ 135.570 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงประชาชนในอุดรธานีทั้งหมด ในตอนนี้มีน้ำเหลืออยู่ในอ่างเพียง 59.361 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 43.79% ซึ่งต่ำกว่าในระยะเดียวกันของปี 2556 ที่มีน้ำเหลืออยู่ในอ่างถึง 64.38% ซึ่งน้ำจำนวนดังกล่าวนี้จะต้องบริหารจัดการให้ใช้ได้นานที่สุด อาจจะต้องถึงเดือนสิงหาคม 2558 หากว่าในอนาคตเกิดภัยแล้งติดต่อกัน ทั้งนี้จำนวนน้ำที่เหลืออยู่ในอ่างส่วนหนึ่งนั้น จะต้องการเตรียมเอาไว้ให้เกษตรกรทำการตกกล้าทำนาปีในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนอีกส่วนหนึ่ง ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ต้องการเอาไว้เพื่อเป็นน้ำอุปโภคบริโภค จนถึงเดือนเมษายน 2558 คาดว่าจะมีน้ำเหลืออยู่ประมาณ 30 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งหลังจากเดือนเมษายนแล้วหากเกิดภาวะภัยแล้งฝนไม่ตกตามฤดูกาลก็ยังสามารถใช้น้ำได้อีกประมาณ 15 ล้านลูกบาศก์เมตร อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนได้ใช้น้ำกันอย่างประหยัดคุ้มค่า เพราะธรรมชาติมีความเปลี่ยนแปลงไปมาก จนไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ดังกล่าว